ดาราอาถรรพ์
เรื่องอาถรรพ์ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย โบทานิก้าเสริมแคลเซียม ฟื้นฟูสุขภาพแบบยั่งยืน โดยธรรมชาติบำบัด
ท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่รายการดาราอาถรรพ์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณสมจิตจงจอหอนะครับผมได้เกริ่นไว้นะครับว่า คุณสมจิตจงจอหอนี้นะครับซึ่งไม่เคยกลัวอะไรเลย
อืม
แต่มีเหตุการณ์หนึ่งครับที่คุณสมจิตกลัวกันอยู่แบบนานมากเลย
อืม
เหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไรครับ
เหตุการณ์นะครับ คุณลุงข้างบ้าน แกเสียชีวิต เดิมทีไม่ทราบว่าแกเสียชีวิตนะครับก็อยู่ประมาณสัก10 กว่าชั่วโมง มีแฟนของแกครับซึ่งแก ภรรยาแกเสียไปก่อนหน้านั้นแล้วด้วยโรคมะเร็ง
ครับ
ค่ะ
แล้วแกก็อยู่คนเดียว แกเป็นตำรวจด้วยนะครับตำรวจซึ่งเป็นเพื่อนกับพ่อตาผม
อืม ค่ะ
ครับ สุดท้ายเนี่ยหลังจากที่แก12 ชั่วโมงติดต่อไม่ได้
ครับ
วอก็วอไม่ได้ไม่มีใครรับวอ โทรศัพท์ก็โทรไม่ได้ แฟนของแกคนใหม่เนี่ยโทรหาไม่แกมารับสายแกเลยมาปรึกษาที่บ้าน ว่าตามหาแล้วไม่เห็นอาสุรพลลุงสุรพลคนนี้
อืม
อืม
ตอนนั้นเป็นเวลาสัก3 ทุ่มมาหาผมที่บ้าน ให้ผมช่วยหน่อยให้ช่วยไปอยู่ที่บ้านว่างั้น
อืม
ผมก็บ้านแกก็เปิดไฟดวงหนึ่งอยู่ในบ้านแล้วก็มีสุนัขที่บ้านแกเห่าตลอดเลย เราก็นึกในใจถ้าแกไป ต่างจังหวัดแกก็น่าจะบอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เลยตัดสินใจว่าอ้าว โอเคนะ เดี๋ยวลองปีนบ้านไปดูแล้วกันเพราะบ้านล็อกหมดเลยประตูหน้าบ้านล็อกหมดแต่ประตูในบ้านเปิดไปบานหนึ่ง
อืม
เปิดไปแง้มไปหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
เราก็ปีนขึ้นไป เสร็จ สุนัขของแกซึ่งใครไม่คุ้นหน้าเนี่ยจะกัด ผมก็ลงไม่ได้เพราะลงจากกำแพงไม่ได้เพราะหมากัดผมก็เลยไปตาม คนข้างบ้านอีกคนหนึ่งซึ่งแกเป็นเพื่อนกับลุงคนที่เสียชีวิตนี่แหละชื่อตามี
อืม ค่ะ
แกเลยมา แกสนิทกับหมาตัวนี้ไงแกก็เลยเอาหมาเนี่ยไปล่ามโซ่ไว้ก็เลยเดินเข้าไปในบ้านในขณะที่เราเดินเข้าไปในบ้านเราก็สำรวจมองประตูซ้ายประตูขวา สิ่งที่เราเห็นเป็นภาพที่แบบ ผมเก็บศพมาเยอะแต่ว่าไม่เคยเห็นภาพแบบนี้ครับเป็นเลือดที่แบบว่า สดๆไหลเป็นทางยาวจากห้องน้ำออกมา ทันทีที่ผมเห็นมีผู้ชายคนหนึ่งนอนคว่ำหน้า เลือดเต็มหัวหมดไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย
อ่า
ในขณะนั้นเราคิดแวบหนึ่งว่าเกิดการฆาตกรรม
ค่ะ
อืม
ผมคิดในใจเกิดการฆาตกรรมแน่นอนเพราะว่า สภาพศพนี่นอนคว่ำหน้า แล้วเลือดนี่ไหลมาเป็นทางแสดงว่าอาจจะโดนของแข็งหรือแล้วก็ทุรนทุรายมาดิ้นมาตาย ตอนที่ตอนแกตายนะทุกอย่างเลือดจะเปิดไปหมดเพราะแกดิ้นเหมือนกับคนที่
อืม
พยุงตัวเอง
อ่าฮะอ่า
เราก็คิดว่าคงจะเป็นการต่อสู้
จะลุกขึ้น แล้วเราก็ไปดูที่ห้องน้ำ ตอนนี้ดูศพไว้ก่อน รู้ว่าตายแล้ว ไปดูห้องน้ำเป็นห้องน้ำเลือดไหลมาเป็นกองๆครับกองไว้ที่ห้องน้ำแล้วก็มีเศษอาหารออกมา เราเลยรู้สึกว่าตอนนั้นโทรเรียกตำรวจแล้วนะตำรวจยังไม่มา แล้วเราก็พลิกศพเลยพลิกศพดู ตำรวจก็มาพอดี ก็มาเช็คไปเช็คมาสรุปแล้วว่าสร้อยคอทองคำยังอยู่
อืม
ก็เลยอุ่นใจว่าไม่ใช่เป็นการ
อืม ไม่ใช่
ฆาตกรรม
ฆาตกรรม ตรงหัวนี่แตกประมาณสัก3 นิ้วยาวมาก หมอก็เลยบอกว่า เกิดการล้มฟาด แต่12 ชั่วโมงเนี่ยระหว่างที่แกเสียชีวิตเนี่ยมันเป็นการที่ ทรมานมากสำหรับตัวแกเพราะดูจากสภาพแล้วเนี่ย
แต่คงดิ้นนะตะเกียกตะกาย
แกพยายามตะเกียกตะกายออกมาที่หน้าประตูเพื่อที่จะเรียกคนช่วย เพราะแกช่วยตัวเองไม่ได้
อื ม
หมอก็เลยสรุปว่าแกเสียชีวิตเพราะว่า แกดื่มเหล้าเยอะ
อาเจียนในห้องน้ำ
เกิดการอาเจียนในห้องน้ำแล้วก็วูบเดินมาวูบหัวฟาดพื้น
หัวฟาด ขอบ
ครับแล้วก็มาเสียชีวิตตรงนั้น
อืม
หลังจากนั้นเราครอบครัวผมกับครอบครัว น้าอีกคนหนึ่งก็มาช่วยกัน ทำเรื่องศพเรื่องอะไรให้ทุกอย่าง ทำพิธีการล้างวงล้างบ้านทำทุกอย่างทำเรื่องคดีให้เสร็จสรรพ จนวันเผา ก็เผาเสร็จ มีวันหนึ่งผมนอน ปกติผมจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยจากบ้าน ไปซ้อมมวยที่โบนันซ่าทุกวัน ขี่มอเตอร์ไซค์ช่วงตี 4ผมจะขี่ไปซ้อมมวย พอหลังจากที่แกเสียชีวิตผมไม่กล้าขี่เลย กลัวมากเห็นเหตุการณ์เห็นเลือดเห็นอะไรที่มันตรงนั้นมันแบบรู้สึกว่า สงสารศพที่เขาตายแบบทรมาน
อืม
แล้วเรามาเห็นแล้วเห็นคนแรกเนี้ยมันตกใจมากในเคสนั้น หลังจากที่เผาเสร็จปุ๊บ วันเผาผมก็มานอนที่บ้านแล้วก็หลับไป ผมฝันถึงเขา ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่เคยฝันว่าแกเดินมาขอบคุณ
อืม
ฝันว่ามาขอบคุณ ฝันว่าเห็นแกยืนแต่งตัวชุดเป็นตำรวจแล้วแกโค้งคำนับผม
อืม
เรารู้แล้วว่าในภาษาราชการนี่คือขอบคุณ
เจอเหตุการณ์
อืม
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยเจอเหตุการณ์อะไรมาก็เยอะทำไมถึงต้องกลัวคุณลุงข้างบ้านคนเนี้ยค่ะคุณลุง
มันสิ่งที่น่ากลัวคือแบบสงสารเขาอะครับก่อนเขาจะตายเขาทรมานมากเขาดิ้นทุรนทุราย แล้วเราเองก็12 ชั่วโมงอะกว่าจะเจอศพอะ คิดดูสภาพศพนี่ ไอ้เลือดที่จากสดๆเนี่ยไอ้
แห้ง
ตรงที่เป็นกองก็เป็นกองสดอยู่ไอ้ที่ข้างๆที่แห้งกรัง
มันแห้ง
ผมต้องไปขูดเลือดไปแซะเลือดล้าง
ถ้าเลือด12ชั่วโมงอะยังไม่มีกลิ่นเหม็นเท่าไหร่
ครับ
อืม
ถ้าสัก2วันไปแล้ว3วันเลือดจะเน่า
ครับ
อย่างกรณีผมเนี่ยโอ้โหไปเจอเคสที่แบบเลือดเน่าๆแบบเยอะมากแล้วแบบ เต็มเต็มแล้วคุณลุงคนนั้นก็เป็นตำรวจปลดเกษียณแล้ว
ยังไม่ปลดเกษียณครับนายดาบสุรพล
ค่ะ
อ๋อยังไม่ปลดเกษียณด้วยตอนเสียชีวิตก็ยังไม่ปลดเกษียณ
ยังไม่ปลดเกษียณ ยังไม่ปลดเกษียณครับ แล้วก็ได้ช่วยทุกอย่างก็เสร็จสรรพแล้วก็มาเข้าฝัน
แค่นั้นมาบอกขอบคุณ
แต่ฝันอะไม่พูดนะแต่ว่าเห็นแกยืนเลยแกยืนมองแล้วก็ยิ้มให้เราแล้วแกก็โค้งทีนึง แล้วแกก็หายวิบไปเลย
แล้วจากนั้นมามีเข้าฝันอีกไหมไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่สมจิตเนี่ยช่วยคนมาเยอะหรือเปล่าคะถึงทำให้พี่สมจิตอะแคล้วคลาดมาหลายครั้ง
ผมว่าบางทีมันก็มี sixth sense เรื่องนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราได้ช่วยเหลือหลายสิ่งหลายอย่างทั้งผู้บาดเจ็บทั้งผู้เสียชีวิต
ค่ะ
บางทีก็ร่วมทำบุญกับผู้เสียชีวิตไปด้วย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผม กลับจากงาน สงกรานต์ที่เพชรบูรณ์ ผมกลับมาแล้วมันมาสัก3 ทุ่ม มันคือก็กินข้าวอิ่มมาแล้วนะก็ขับรถมาเรื่อยเพื่อนขับผมก็นั่งข้างๆเอ๊ะรู้สึกว่ามันอยากที่จะอยากจะจอดรถอ่ะ
อืม
อืม
มันไม่รู้อะไรมาโดนใจเอ้ยกินข้าวอิ่มแล้วแต่เอ้ยจอดรถก่อน กินก๋วยเตี๋ยว อยู่ข้างทางก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวอิ่มแล้วจอดกินก๋วยเตี๋ยวอีก
อิ่มแล้วแต่กินก๋วยเตี๋ยวอีกมันเหมือนกับป้ายมันสะดุดตาหรืออะไรสักอย่าง จอด กินก๋วยเตี๋ยวกินแค่ครึ่งชามเอง ก็อิ่มแล้ว
ค่ะ
แต่เวลาที่จอดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราคุยกันเรื่อยเปื่อยค่าเวลา
ค่ะ
ประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
อืม
อ่ะไปขับรถต่อ ขับรถไปมาสัก3 กิโลทางที่ผมเห็นนี่มันเป็นทางที่แบบ เหมือนผ่านสงครามมาครับต้นไม้ตัวใหญ่นี่หักล้ม เสาไฟฟ้าแรงสูงหักล้ม สายไฟเต็มถนนหมด
อืม
บ้านที่อยู่ฝั่ง ขวานี่ต้นฟ้าทับหักบ้านครึ่งหลัง เวลาเดียวที่ผมหยุดกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อถ้าเกิดเราไม่อยู่กินก๋วยเตี๋ยวก็
ผมว่าเสร็จ
โดนเต็มเต็ม
เพราะว่ามันระยะทางที่มันไฟฟ้าล้มประมาณ5 กิโล ไปปุ๊บมันจะบึ้มบึ้มบึ้มอย่างนี้เลยแล้วเส้นทางที่ผมไปเนี่ยมันวิ่งไม่ได้แต่รถวิ่งสวนทางอะวิ่งได้ผมต้องขับไปอีกเลนหนึ่ง
ขับเลียงแต่
รถวิ่งสวน
โทษคุณสมจิต ห้อยพระอะไรอะแขวนพระอะไรอยู่
ผมแขวนทรงผนวดในหลวง
รัชกาลที่9ของเรา
รัชกาลที่9ครับผมแ
อืม
โอ้สุดยอด
ขวน มาหลายปีแล้วครับแขวนตั้งแต่ผม ชกโอลิมปิกผมก็แขวนก่อนขึ้นเวทีผมจะแขวน
ค่ะ
แล้วก็ถอดให้พี่เลี้ยงใส่ไว้อาราธนาแล้วก็ขึ้นเวที
ก็ถือว่าท่านพระองค์ท่านก็นะช่วยเราแคล้วคลาดหลายครั้งนะของ
โอ้โหครับ ของจริง
อืม
จริง
อันนี้ของจริงครับ
นะถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ
แน่นอนครับ ผมเจอมากับตัวเลยครับหลายเรื่อง
อีกอย่างหนึ่งครับที่คุณสมจิตไม่สามารถอธิบายได้ที่บอกว่าอะไรนะเจอผีจะจะเลยอะ
เจอผีจังๆเลย
อ๋อ
จังๆเลยยังไง
นี่
อันนี้เห็นเต็มเต็มเลยครับอันนี้ ก็ต้องรีบไปกวดน้ำด่วนเลย
ค่ะ
วันนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านนะครับที่จะไปซ้อมมวยที่โบโตซ่าประมาณสักตี 4:30ผมก็ขี่เอื่อยมาเรื่อยอากาศเย็นๆมันเป็นคืนเดือนมืดซึ่งมันมืดมากแถวนั้น
ค่ะ
ไฟฟ้าข้างทางก็ไม่มี ระหว่างทางโค้งอ่ะผมก็ขี่โค้งเทโค้งไปเรื่อยๆช้าๆมันมีคุณลุงคนนึงวิ่งสวนทางกับผม เวลาโค้งเนี่ยผม
ตี 4:30เนี่ยนะ
ตี 4:30ผมจะไม่เอาโค้งเลนนอกนะ ผมจะเข้าโค้งเลนในเพราะมันไม่มีรถ แต่วิ่งสวนเวฟเข้ามา มันเหมือนกับจะเฉี่ยวกระจกรถผมอะมอเตอร์ไซค์อะ
อ่า
ผมก็ชะลอหันไปมอง
ใครว่ามาวิ่งอย่างนี้
อืม <laughs> ค่ะ
มาวิ่งกันตอนนี้ ไม่เห็น แล้วผมเป็นคนชอบลองของไงเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าวะปิดไฟ
อืม
รถโอ้โหมองไม่เห็นทางเลย
อืม
ปิดไฟเพื่อดูทางมันวิ่งได้ยังไง เช้าซ้อมมวยเสร็จปุ๊บก็ไม่เล่าให้ใครฟัง ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่จุดเดิมนั่นแหละ
ไปถามชาวบ้าน <laughs>
ชาวบ้านแถวนั้น ไปถามว่า คุณลุงมีเหตุการณ์อะไรไหมแถวนี้มีใครเคยเห็นอะไรยังไงไหม บอกอ๋อนี่บ้านมีงานศพคุณลุงเขาเสียชีวิต เขาเป็นโรคมะเร็งเสียชีวิตแต่เขาชอบออกกำลังกาย
อืม
เขาวิ่งตอนเช้า
ชัดเลย
ชาร์จเลย
นั่นแหละ
เต็มเต็ม
คน
ถ้าเดินหงายผมเชื่อเดินหงายผมเชื่อว่ามีคนวิ่งออกกำลังกาย
ปกติเขา ค่ะ
แต่นี่มืดตึ๊บ
เมื่อตึ๊บเปิดปิดไฟนี่ไม่เห็นแล้วอะแล้วคุณจะวิ่งได้ยังไง
เมื่อ อืม
ใช่
เห็นจำหน้าจำตาได้หมด
โอ้
ก็ไปกรวดน้ำที่วัดที่เห็นแกนั่นแหละ
ตอนนั้น ไปชกโอลิมปิกยัง
ตอนยังครับ
นี่แหละเขาเรียกว่าถ้าเจอผีจ่าๆเนี่ยจะมีโชคดี
ยัง
ได้เจอผีจ่าๆองนี้ไปชกโอลิมปิกแล้วก็ได้เหรียญทองกลับมา
ค่ะตอนนั้นที่เจอคุณลุงเนี่ยเห็นชัดไหมคะว่าคุณลุงเขามีลักษณะยัง
ว่าอย่างนี้สมจิต
ชัดครับ
ไงมี
ลุงแกผอมๆเป็นรูปร่างคนธรรมดาเลยครับผอมๆผอมๆแล้วก็ใส่ชุดวอร์มวิ่งธรรมดาเกงขาสั้นมีรองเท้าวิ่ง
เหมือนคน ค่ะ วิ่งเร็วไหมคะ
ไม่เร็วครับวิ่งเหมือนกายภาพ
อ
เหมือนจ็อกกิ้งเบาๆ
ื ม
วิ่งแต่สายตาแกนี่จะ
นิ่งๆนะ
นิ่งๆลอยๆมา
อ๋อ
นั่นแหละแต่เห็นจำว่าโอ้โหภาพนี้ติดตา
ดูเหมือนนะครับชีวิตของคุณสมจิตจงจอหอเนี่ยจะเจอทั้งความเป็นความตายเจอนู่นเจอนี่มามากมายหลายอย่าง
ครับ
แต่คนเหล่านั้นนะครับจะมีอะไรที่มาเกี่ยวข้องกับคุณสมจิตหรือเปล่า ช่วงหน้าครับเราจะมาถามหมอวีกันครับว่าเป็นอย่างไรช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ดาราอาถรรพ์